พี่น้อง มื้อนี้พามาตัดไผ่กิมซุงไปชำจ้า นี่จ้ะ นี่ละพี่น้อง ต้นหนึ่ง นี่ทางนั้นอีกสาม นี่จ้ะ มันจะมีฮากขึ้นมานะพี่น้อง นี่ค่ะ เนี่ย ต้นนี้เห็นชัดเจนแฮงพี่น้อง พร้อมไปชำเลยจ้ะ นี่ต้นนี้ต้นตอนที่เฮาตอนไว้นะจ๊ะ ตอนไว้แถวเดือนก่อนๆ นะพี่น้อง ตอนพี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ก็ฮากออก พร้อมที่จะเอาไปลงถุงได้ นี่ค่ะ มาเบิ่งตรงนี้อีก นี่ค่ะ ได้เบิดเลยพี่น้องนี่ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าต้น นี่จ้ะ ฮากเพิ่นจะออกหลายเด้พี่น้อง นี่ เพิ่นนะ พร้อมลงถุง จะได้ปลูก ถ้ามันอยู่ในช่วงหน้าฝนเนาะพี่น้อง ความชื้นมันยังหลายอยู่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เฮาไปชำไว้ให้พี่น้องมา ก็พอได้ฝากเพิ่นเอาไปปลูกจ้ะ ปลูกไว้บ่โดนก็ได้กินได้ผลไวเด้พี่น้อง ประมาณบ่เกินปีนี่ ก็ได้กินแล้วจ้ะ กอเดียวนี่ก็บ่ทนกินพี่น้อง นี่นะจ้ะ เฮาปลูกไว้เฮาก็ได้กิน พี่น้องมาก็พอได้ฝากเพิ่น แบ่งปันกันไป พี่น้องเด้อจะเลื่อยนี่ ต้องเลื่อยเอา นี่ค่ะ เลื่อยออก นี่ หลุดแล้วพี่น้อง มันบ่ นี่ ได้ละต้นหนึ่ง นี่พี่น้อง เฮาเอาเหลือไว้จักเม็ดหนึ่งนี่ล่ะจ้ะ เอามันเลื่อยออก นี่พร้อมชำเลย กิ่งที่ตอนไว้จ้ะ เดี๋ยวสิตัดกิ่งมันไปนำ เอาไปชำไว้เลย นี่จ้ะพี่น้อง ได้ละ ไปชำกัน นี่จ้ะพี่น้อง ฮากมันที่เฮาจะมาชำนี่จ้ะ ฮากออกหลายพี่น้อง แนวนี่ล่ะ ชำติดเร็วแนวนี้ กิ่ง นี่จ้าพี่น้อง ต้นนี้กิ่งตอนที่ตอนไว้นะ เดี๋ยวจะตัดออกให้พี่น้องเบิ่ง ให้เห็นฮากมันนะจ๊ะ ค่อยๆ ออก บ่ให้มันแตก ไปชำต่อ เนี่ยก็ผสมไว้แล้วพี่น้องนี่ เตรียมปลูกเลยจ้ะ จะปลูกกิ่งตอนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ตั้งไว้ตรงๆ เอาลง นี่จ้ะพี่น้อง เฮาก็เอาลงปลูกเลยจ้ะ นี่จ้ะ เอาปลูก มันเฮาก็เอาตักปุ๋ยใส่ ตักดินใส่อีก เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง เฮาก็เอาไปตากไว้ในร่มรำไรจ้ะ บ่โดนเดี๋ยวก็แตกยอด เฮาก็สิได้ไปปลูกจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็มาตั้งไว้ เฮาก็หดน้ำนี่ล่ะ เดี๋ยวก็แตกขึ้นเอง เพราะช่วงมันหน้าฝนมีความชื้นหลายนะจ๊ะ แค่นี้ก็เสร็จ